สวัสดีค่ะ วันนี้ใครเป็นเศรษฐีกันบ้าง โอ้โหนะคะ <coughs> แม่ถึงกับแอมเลยนะอ๋อสวัสดีค่ะนะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ครูชูค่ะครูชูมีเมาส์มอยเมาส์มอยโอ้โหวันนี้เป็นหวัดยังไม่หายดีเลยนะคะ โอ้ยอะไรครูชุรวยกันทั่วหน้าไหมล่ะคะรวยรวยรวยเนี่ยที่บอกขอให้รวยขอให้รวยรวยไหมล่ะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋งอิรานะคะขอแสดงความดีใจกับพ่อกรรชัยด้วยสุดยอดนะคะ พ่อกรรชัยเลขทะเบียนรถออก 60 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ถูกกันเต็มเลยพ่อกรรชัยถูกตั้ง 20 ใบนะคะ ถูกลอตเตอรี่นะเกือบ 20 ใบนะคะ แล้วก็ป๋อมแปมอีก โอ้โหป๋อมแปมนี่ก็โชคดีนะคะ ถูกทั้ง 3 ตัวนะคะ แล้วก็ถูกอีกสองตัวอีก โอ้โห 4 ใบ สุดยอดสุดยอดนะคะ เศรษฐีใหม่กันทั่วหน้านะคะดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ถามว่าแล้วเลข304อ่ะ304วันนี้ก็ออกนะคะ โอ้โหนะคะ ออกเหมือนกันนะคะ รวยกันทั่วหน้ารวยกันใหญ่นะคะ รวยเอารวยเอานะคะ เพราะอะไรก็ท้าอุงอิงอุงอิงใช่ไหมคะอมเพียงอมเพียงนะคะ วันนี้คุณชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ว่าใครรวยกันบ้างนะคะ โอ้โห คนไหนมันรวยนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ รอไปอีก 15 วัน <laughs> รอไปอีก 15 วัน เดี๋ยวก็รวยเหมือนเขานะคะ พ่อกรรชัยงวดที่แล้วไม่ออกนะคะ แต่มาออกงวดนี้ถ้าใครตามก็รวยนะคะ เพราะอีหลาบอกเสมอว่านะคะ รถของพ่อกรรชัยเนี่ยแหละค่ะไอ้โคตรรวยเนี่ยแหละค่ะโคตรรวยเขาว่าอย่างนี้รวยรวยรวยจะออกนะจะออกทะเบียนรถพ่อกรรชัยน้องก็พูดวาจาสิทธิ์จริง ๆนะคะ วาจานี่โอ้โหแม่นเป๊ะเลยนะคะ ออกนะคะ รถของพ่อกรรชัยนะคะ อย่างเงี้ยพ่อกรรชัยต้องตบรางวัลให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะคะ ดีใจกับพ่อกรรชัยด้วยคิดดีทำดีนะคะเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นพ่อฮักนะคะ รักน้องด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์คิดดีทำดีนะคะ โอ้โหผลตอบแทนนะคะ พอลุ้นเลขท้าย2ตัว 60 แกกระโดดดีใจมากเลยค่ะพ่อกรรชัยนะคะ ให้คนอื่นนะ <laughs> ถือโทรศัพท์ลงไปกราบเลยค่ะ ลงไปกราบรถเลยนะคะโอ้ยก็ดีใจนะคะ คนไหนตามคนนั้นก็โชคดีนะคะ บางคนลืมนะคะบางคนลืมเหมือนครูชุนี่แหละครูชุก็ลืม <laughs> ก็ถึงบอกไงว่าแข่งอะไรแข่งกันได้นะคะ แข่งบุญวาสนานี่แข่งกันไม่ได้จริงๆค่ะ บางคนก็ลืมนะคะ <laughs> บางคนก็ไม่ลืมตามคนที่ตามมาถูกทุกคนนะคะ ดีใจดีใจนะคะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะคะ รวยกันทั่วหน้านะคะเนี่ยแหละ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รวยรวยรวยนะคะ รวยกันตลอด <laughs> ผู้ชูจะบอกว่าโอ้โหพอออก 60 นะคะ 6 กับ 9 ก็คือตัวเดียวกันนะคะ โอ้ยทั้งสูงทั้งต่ำเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดนะคะ รวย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 กันหลายๆท่านเลยนะคะ มาเนี่ยครูชูก็ดีใจแบบกับน้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่ามาลัยปิดฤดูกาลนะคะมาลัยปิดฤดูกาลจาก FC พลังเงียบของพ่อกรรชัยนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ 900,000นะคะ อีกแค่แสนเดียวแตกแน่ๆนะคะ ไม่ถึงวันปิดฤดูกาลแล้วค่ะพ่อกรรชัยไร้ไป 2-3 วันนะคะ ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ได้อีกแสนหนึ่งพอได้อีกแสนหนึ่งก็แตกเลยค่ะ1 ล้านเห็นไหมคะ คิดดีทำดีนะคะ คนไหนที่ผิดหวังก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้าใครผิดหวังไม่ต้องเสียใจ รอรุ้นไปอีก15 วัน <laughs> 15 วันเราก็จะมาเป็นเศรษฐีด้วยกันอีกจริงไหมคะ วันนี้ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของน้องนะคะ คืนนี้ล่ะครูชุอ๋อคืนนี้น้องก็ไปเล่นที่อุบลนะคะ เมื่อคืนนี้น้องก็เล่นที่กาฬสินธุ์เอ้ยขอโทษทีค่ะ เมื่อคืนน้องไปเล่นที่ศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษนะคะ และคืนนี้น้องก็ไปเล่นที่อุบลค่ะนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวเศรษฐีใหม่นะคะ เศรษฐีใหม่ให้ฟังกันนะคะว่าอุ้ยผู้ที่โชคดีโชคดีนะคะเขาเรียกว่าโชคดีโชคดีนะคะ ทั้ง FC ครูชุทั้ง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ <coughs> โชคดีไปตามๆกันนะคะ รับทรัพย์กันเต็มที่นะคะ โอ้โห กระโดดกันใหญ่เลย ดีใจดีใจค่ะ ดีใจกับทุกๆคนที่ถูกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังมีรุ่นกันต่อไปนะคะหวยรัฐบาลที่เป็นแนวทางที่เป็นคะแนนครูชูก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แล้วครูชูแล้วต่อไปล่ะอ๋อต่อไปก็มีนะคะ น้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์น้องพูดเสมอเลยว่ารถพ่อกรรชัยต้องออกแน่ออกแน่แล้วก็ออกจริงๆนะคะ ออกจริงๆนะคะแหมอะไรขนาดนั้นไม่กลับไม่อะไรเลยนะคะ60เต็มๆค่ะ60เต็มๆพอออกมาครูชูบอกว้าว60 <laughs> รถพ่อกรรชัย <laughs> จริงๆด้วยนะคะ ก็ดีใจกับคนที่ตามนะคะ คนที่ไม่ตามก็ผิดหวังไปนะคะ คนที่ตามก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีอีก15วันรัฐบาลยังรออยู่นะคะ <coughs> อันนี้นะคะ ก็ครูชูก็มาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ว่าอีหล่าเนี่ยเขาเรียกว่ามีวาจาสิทธิ์จริง ๆนะคะ ไม่ว่าและน้องนะคะเมื่อคืนนี้นะโอ้โหผลงานตึมเลยนะคะ ชุดออกมาเนี่ยโอ้โห entertain เลยค่ะ เราก็ FC หน้าเวทีก็น่ารักน่ารักนะคะ พัดวีให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะคะกลัวร้อนค่ะ ยืนพัดอยู่ตั้งนานนะคะ ตอนที่น้องก้มเก็บเห็ดนะคะ <laughs> ก้มเก็บเงิน โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ FC นะคะ <coughs> น้องนี่คะไม่ว่าจะแต่งชุดไหนนะคะ สวย ตอนนี้เขาเรียกว่าสาวน้อยร้อยชุดแล้วนะคะ โอ้โหแต่ละชุดออกมาเนี่ยงามงามสวยสวยนะคะ เมื่อคืนก็มาในรูปใหม่สวยนะคะ สวยทั้งสวยทั้งน่ารักเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เวลาน้องร้องเพลงนะคะ อือหือสายสะโพกโยกย้ายนี่ก็ดุกกระดิกกระดุกกระดิกน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรนะคะ เอิญฮักนางเอกน้อย ผู้บ่าวคนแรก เมียเช่ายายแรมนะคะ นางฟ้า โอ้โห หอบฝันมาหลังฮ้านเมื่อคืนนี้ หอบกันเต็มเลยค่ะ หอบนะคะหอบฝันมาหลังฮ้าน คนก็ร้องตามกันมาไรก็ตึมเต็มคอเลยนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะงวดหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ งวดหน้าสู้กันใหม่ค่ะ อีกแค่ 15 วันแป๊บเดียวนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ทุกคนต้องมีโชคอยู่แล้วจริงไหมคะ ขอให้โชคดีโชคดีต่อกันต่อไปนะคะ ทุกๆวันร่ำร่ำรวยๆนะคะ FC พลังเงียบของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โชคดีโชคดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จะรีบไปแล้วนะคะ ไปอุบลค่ะ